realme C71 ตัวเด่นในงบ 3,000 กว่ามากับหน้าจอ 6.67 นิ้วเป็นจอ IPS HD Plus Refresh Rate 120 Hz แสดงผลได้ดีทีเดียวดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้เป็นอย่างดี ตัวเครื่องบางมีสแกนนิ้วพอร์ตเชื่อมต่อครบ USB Type C หูฟัง 3.5 ฝาหลังสวยงามนะครับ มีให้เลือก 2 สีสันอันนี้คือสีขาวนะ กล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล พื้นฐานนะครับ การใช้งานต่างๆ ครบครันเลย ทำครบซูม 2 เท่าวิดีโอ Full HD โหมด Street ต่างๆ รวมถึงโหมด Pro ก็มีให้ใช้งานเหมือนกันนะครับ รวมถึงโหมด Portrait รันบน Android 15 เวอร์ชันล่าสุด ครอบด้วย Realme UI ตัวเต็มนะครับ ความจุ 128 กิกสามารถเพิ่มเมมได้ ตัวนี้ยังรองรับแอป Cloner หรือโคลนแอปนั่นเองนะครับ สามารถบันทึกเสียงสนทนาได้ไม่ต้องลงแอปเพิ่ม สามารถใช้งานเป๋าตังธนาคารกรุงไทย หรือแอปธนาคารอื่นๆ ได้ตามปกติ ตัวนี้มากับสเปค Unisoc T7250 เป็นชิประดับเริ่มต้นที่ใช้งานได้โอเค Storage เป็น eMMC 5.1 นะครับ สามารถตอบโจทย์ใช้งานทั่วไปได้โอเค เล่นเกมก็ได้นะ นอกจากนี้ยังกันน้ำ IP64 ใช้งาน GPS ได้โอเค ด้วยสำหรับใครเอาไปวิ่งงานนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 3,999 บาทกับแรม 4 ROM 128 วางจำหน่ายแล้ววันนี้กดลิงก์ใต้คลิปได้เลย